นายอนุทินชาญวีรกุลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินทางเข้าที่ทำการพรรคค่ะพร้อมเปิดเผยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเคาะนะคะนโยบายเพื่อที่จะใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการหาเสียงเลือกตั้งค่ะรวมไปถึงนะคะที่สำคัญวันนี้จะมีการสรุปแล้วค่ะสำหรับรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยและก็วางบุคคลสำคัญต่างๆในการดูแลนโยบายค่ะ วันนี้ทีมยุทธศาสตร์พรรคภูมิใจไทยนะคะจะมีการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางในการหาเสียงเลือกตั้งนะคะโดยตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก็มีบรรดาแกนนำพรรคเดินทางเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงค่ะขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะเดินทางมาถึงที่ทำการพรรคในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะพร้อมเปิดเผยถึงความเรียบร้อยของรายชื่อผู้สมัครสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตนะคะว่ากำลังอยู่ในกระบวนการสุดท้ายในการเคาะรายชื่อผู้สมัครส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะชัดเจนวันนี้เลยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าพยายามจะให้ความชัดเจนในวันนี้ขณะที่การประชุมวันนี้เองเนี่ยเป็นการพูดคุยเรื่องนโยบายทั่วไปและผู้ใหญ่ของพรรคคนไหนจะรับผิดชอบนโยบายด้านไหนบ้างยังเป็นการเตรียมเรื่องการมอบหมายงานต่างๆเพราะมีบุคคลและบุคลากรทางการเมืองที่มีประสบการณ์แต่ละด้านเข้ามาร่วมงานหลายคนค่ะ
ก็พยายาม วันนี้คุยคุยเรื่องนโยบายทั่วไป นะครับ แล้วก็คุยว่า ผู้ใหญ่ของพรรคท่านไหนจะไป รับผิดชอบในนโยบายด้านไหนบ้าง ยังเป็นการตระเตรียมเรื่องของการมอบหมายงานต่างๆ เพราะว่าเราก็มี ผู้ใหญ่มี บุคลากรทางการเมืองที่มีประสบการณ์ ในแต่ละด้านมาร่วม
สำหรับนโยบายหลักๆของพรรคภูมิใจไทยนะคะจะสานต่อจากสี่นโยบายเดิมนะคะทางด้านเศรษฐกิจปากท้องเช่นนโยบายคนละครึ่ง พลัส การให้ความสำคัญกับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีทั้งหมดดึงคนเข้ามาในระบบภาษีเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่มากกว่านะคะด้านความมั่นคงชายแดนในการยกระดับปราบสแกมเมอร์ภัยความมั่นคงการสนับสนุนกองทัพในการปกป้องอธิปไตยความชัดเจนบนเวทีโลกเป็นต้นนะคะส่วนนโยบายกัญชาเนี่ยน่าจะไม่มีนะคะเพราะว่าเคยได้ทำไปแล้วค่ะขณะที่ความคืบหน้ารายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยนอกจากนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วนะคะยังมีรายชื่อที่เคยปรากฏมาก่อนหน้านี้ก็คือนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งทั้งสองท่านนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการการพูดคุยแล้วก็ยังไม่ได้ตอบรับนะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างการพูดคุยกับครอบครัวค่ะแต่ก็มีรายชื่อของนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในกรณีที่นายเอกนิติและนางสุภจีตัดสินใจไม่รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยค่ะ ค่ะก็อย่างที่ท่านอนุทินได้บอกไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยที่แน่ๆคาดว่าน่าจะมีการเคาะรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเกาะติดอยู่ที่นี่ส่วนสสเนี่ยคาดว่าก็น่าจะได้ในเร็ววันเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ทันต่อกรอบระยะเวลาที่กกต.กำหนดว่าพรรคการเมืองนั้นจะต้องส่งรายชื่อทั้งหมดเนี่ยให้กับกกต.ภายในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ